ดวงประจำวันสำหรับวันนี้ก็วันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด ของเดือนสิงหาคม ซึ่งตรงกับแรมแปดค่ำเดือนเก้าปีมะเส็ง สำหรับท่านใดที่เกิดอยู่ในวันนี้เราก็จะมาดูดวงประจำวันกันก่อนว่าในแต่ละวันนั้นเป็นอย่างไร การดูดวงนั้นก็เป็นการเชื่อของแต่ละบุคคล ซึ่งคำโบราณก็ได้กล่าวไว้ว่า การที่เราจะออกจากเคหสถานหรือว่าอาคารบ้านช่อง ทุกคนก็ต้องดูฤกษ์ดูยามกันก่อนว่าในแต่ละวันนั้นเป็นอย่างไร การที่เราออกไปในยามที่ดีก็จะเป็นสิริมงคลกับตัวของเรา ในวันนั้นเราจะหยิบจับอะไรทำอะไรก็จะมีความสำเร็จรวมถึงในเรื่องของการงาน การงานก็จะดีถ้าหากว่าเราออกไปในยามที่ดี ก็ถือว่าเป็นสิริมงคลกับตัวของเรา แต่ถ้าหากว่าเราออกไปในยามที่ไม่ดีเขาก็เรียกว่า เป็นยามอัปมงคลสำหรับวันนั้นเราจะหยิบจับอะไรทำอะไรก็จะไม่มีความสำเร็จเกิดขึ้น เพราะฉะนั้น การที่ทุกคนจะออกจากเคหสถานก็ควรจะตรวจดูตามตำราของแบบโบราณ ได้บ่งบอกเอาไว้ว่าในแต่ละวันนั้น จะเป็นอย่างไรสำหรับท่านใดที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ ประจำวันนี้ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันก็ให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออก จะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ประจำวันนี้ และสีที่ดีสีที่เป็นมงคลติดเนื้อติดตัวติดตนในวันนี้จะมีโชคมีลาภนั่นก็คือสีชมพู สีชมพูจะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ประจำวันนี้ ในเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภหาโชคหาลาภวันนี้ท่านยืนหันหน้า ไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ประจำวันนี้ ในเรื่องของการงานวันนี้ก็รู้สึกว่าท่านจะมีรายรับเข้ามาหาท่าน ในช่วงของตอนบ่ายๆหรือตอนเย็นๆวันนี้ ท่านจะได้รับทรัพย์จับเงินก้อน <coughs> เงินนั้นจะหลั่งไหลเข้ามาหาท่านเรียกว่าอย่างง่ายดาย ท่านทำอะไรไว้ก็จะได้ดังใจที่ท่านนึกและต้องการ ในเรื่องของการเงินรู้สึกว่าดีวันนี้มีหยิบจับใช้สอยอยู่เสมอในเรื่องของคนรักคนใคร่ก็ดีวันนี้ พูดจาดีให้คำปรึกษาหารือได้ทำอะไรก็ช่วยเหลือ ซึ่งกันและกันเป็นที่ปรึกษาหารือได้นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ ประจำวันนี้ ต่อมาเราก็มาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์กันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันวันนี้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออก จะเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับท่านในวันนี้สีที่ดีสีที่เป็นมงคลอีกเช่นเดียวกันวันนี้ นั่นก็คือสีชมพู สีชมพูจะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์นำตัวของท่านให้มีโชคมีลาภได้ ในวันนี้ในเรื่องของการเสี่ยงดวงถ้าหากว่าท่านจะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลอีกเช่นเดียวกันในวันนี้ ในเรื่องของการงานวันนี้ท่านจะเหน็ดเหนื่อยหน่อยเกี่ยวกับในเรื่องของการงาน จะมีงานใหม่ๆเข้ามาหาท่านและจะมีงานเก่าๆที่ยังค้างๆอยู่วันนี้ท่านจะต้องสะสาง รีบทำให้เสร็จสิ้นเพราะฉะนั้นในเรื่องของการงานถือว่าจะต้องเหน็ดเหนื่อยหน่อยในช่วงของวันนี้ ในเรื่องของการเงินการทองก็จะมีเงินหมุนเวียนเข้าออกออกแล้วก็เข้าในช่วงของวันนี้ ท่านจะมีรายรับสลับกับรายจ่าย ในเรื่องของคนรักคนใคร่ก็ดีวันนี้พูดจาดีตามอกตามใจทำอะไรช่วยเหลือ ซึ่งกันและกันให้ความคิดเห็นเกี่ยวกับในเรื่องของการทำงาน ในวันนี้อีกด้วยท่านจะมีโชคมีลาภ ในเรื่องของการงานดีการเงินดีในเรื่องของความรักก็ดีในวันนี้นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ ประจำวันนี้ ต่อมาเราก็มาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคาร ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันวันนี้ ให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับท่านอีกเช่นเดียวกันในวันนี้ สีที่ดีสีที่เป็นมงคลวันนี้คือสีขาวสีขาวจะเป็นสีที่เป็นมงคล ติดเนื้อติดตัวติดตนจะมีโชคมีลาภในวันนี้ในเรื่องของการเสี่ยงดวง เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้ จะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลอีกเช่นเดียวกันในวันนี้ ในเรื่องของการงานวันนี้ท่านจะทำอะไรก็ต้องระมัดระวังถ้าหากว่าทำงานส่วนรวมรวมกันหลายคนวันนี้ต้องระวังในเรื่องของความคิดเห็นหรือว่าในเรื่องของอารมณ์อย่าอารมณ์ร้อนต้องใจเย็นๆถ้าหากว่าอารมณ์ร้อนแล้วงานของท่านจะเสีย จะไม่ได้ดีในเรื่องของการเงินก็ดีวันนี้ระวังจะมีคนมาขอยิ้มให้หรือว่าจะมาขอหยิบขอยืมให้ท่านระวังไว้ ให้เขาไปแล้วเราอาจจะไม่ได้คืนในเรื่องของคนรักคนใคร่จะจู้จี้หงุดหงิดหน่อยวันนี้ในช่วงของตอนเย็นๆหรือตอนบ่ายๆอาจจะมีการเข้าใจผิดหรือว่ามีการหวาดระแวงพูดจาอะไรต้องระมัดระวังไว้ จะเป็นการดีนี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารประจำวันนี้ ต่อมาเราก็มาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกันบ้างท่านตื่นนอนตอนเช้าวันนี้ล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้ จะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลอีกเช่นเดียวกันวันนี้ในเรื่องของสีติดเนื้อติดตัวติดตนวันนี้ คือสีชมพูสีชมพูจะเป็นสีที่ดีอีกเช่นเดียวกันในวันนี้ ในเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่เป็นมงคลอีกเช่นเดียวกัน ในเรื่องของการงานการงานวันนี้ก็ให้ท่านระมัดระวัง ในเรื่องของการทำงานถ้าหากว่าท่านทำเกี่ยวกับเครื่องจักรเครื่องยนต์ที่สูงที่ต่ำ อันนี้ท่านระวังอาจจะเกิดอุบัติเหตุกับตัวท่านได้ให้ท่านระมัดระวังไว้ในเรื่องของการทำงาน ในเรื่องของการเงินการทองวันนี้จะดีจะมีคนเอาเงินเอาทองมาให้ท่านในช่วงของตอนบ่ายๆท่านจะได้รับทรัพย์จับเงินในช่วงของวันนี้คนรักก็ดีวันนี้ พูดจาดีทำอะไรช่วยเหลือซึ่งกันและกันได้มีความสัมพันธ์ที่ดี จะทำงานอะไรก็ให้คำปรึกษาหารือได้นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธ ประจำวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสกันบ้างท่านตื่นนอน ตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันวันนี้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือจะเป็นทิศที่ดีอีกเช่นเดียวกันในวันนี้ ในเรื่องของสีติดเนื้อติดตัวติดตนวันนี้คือสีน้ำตาลสีน้ำตาลกับสีชมพูสองสีนี้จะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสประจำวันนี้ ในเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้จะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับท่านในวันนี้ในเรื่องของการงานก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี จะมีงานเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆมีทั้งงานเล็กงานใหญ่งานหนักงานเบาวันนี้ท่านจะได้รับทำงานอย่างเต็มที่ในเรื่องของการเงินการทองก็ถือว่าดีวันนี้จะมีรายรับเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆมีทั้งรายรับรายจ่ายแต่รายรับจะมากกว่าเพราะฉะนั้นในเรื่องของการเงินท่านจะไม่เดือดร้อน ในเรื่องของคนรักคนใคร่ในวันนี้ระวังช่วงตอนเย็นๆอาจจะมีการโต้เถียงหรือความคิดเห็นไม่ตรงกัน เกี่ยวกับในเรื่องของการทำงานให้ท่านระวังไว้ในเรื่องของการมีปากมีเถียงนี่ก็คือท่านที่เกิด อยู่ในวันพระฤหัสประจำวันนี้ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์กันบ้างท่านตื่นนอน ตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันวันนี้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่เป็นมงคลอีกเช่นเดียวกัน สำหรับสีที่ดีสีที่เป็นมงคลวันนี้คือสีเขียว สีเขียวหรือสีฟ้าอันนี้สองสีนี้จะทำให้ตัวท่านนั้นมีโชคมีลาภได้ในเรื่องของการเสี่ยงดวง เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้จะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลอีกเช่นเดียวกัน ในเรื่องของการงานวันนี้เหมาะกับการลงทุนการค้าขายท่านจะขายอะไรจะมีผลดีจะเป็นกำไรกำไร จะทำอะไรก็มีคนช่วยเหลือมีความสำเร็จเกิดขึ้น ในเรื่องของการเงินถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีโชคลาภก็จะมีเข้ามาหาท่านวันนี้จะได้รับทรัพย์จับเงินอีกด้วย ในเรื่องของคนรักคนใคร่วันนี้ถ้าหากว่าท่านเพิ่งคบกันเพิ่งเจอเจอก็จะดีจะมีของขวัญของฝาก เอามาให้ซึ่งกันและกันนี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ประจำวันนี้ ต่อมาเราก็มาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์กันบ้างท่านตื่นนอนตอนเช้า ล้างหน้าแปรงฟันวันนี้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ประจำวันนี้ สีที่ดีติดเนื้อติดตัวติดตนนั้นก็คือสีเหลือง สีเหลืองจะเป็นสีที่ดีเป็นสีที่เป็นมงคลอีกเช่นเดียวกันในวันนี้ ในเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้ จะเป็นทิศที่เป็นมงคลได้โชคได้ลาภในวันนี้ในเรื่องของการงานก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ท่านจะมีงานใหม่ๆเข้ามาหาท่านในช่วงของวันนี้ท่านยิ่งขยันยิ่งทำงาน ในช่วงของวันนี้จะยิ่งมีเงินมีทองเพราะงานที่เข้ามาล้วนแต่เป็นงานที่ดีทั้งนั้น ในเรื่องของการเงินก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีมีจับจ่ายใช้สอยมีรายรับมากกว่ารายจ่ายในช่วงของวันนี้ ในเรื่องของคนรักคนใคร่อาจจะจู้จี้หงุดหงิดสักหน่อยในช่วงของวันนี้ ในช่วงของตอนเย็นๆในท่านใจเย็นๆไว้มิฉะนั้นอาจจะมีการทะเลาะทะเลาะต่อมีการทะเลาะเบาะแว้งเกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นในท่านระวังไว้นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ ประจำวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟัง ดวงประจำวันของท่านจนครบเจ็ดวันในวันนี้ท่านฟังกันแล้วก็ขอให้ทุกท่าน จงโชคดีไม่ว่าท่านจะนึกคิดสิ่งไรขอให้ท่านได้ดังใจที่ท่านมุ่งมั่นและปรารถนานึกถึงเงินก็ให้ไหลมาเทมานึกถึงทองก็ให้ไหลมาอีกเช่นเดียวกันเอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับสวัสดี